ครับก็เปิดการขายนะครับ ซี บี สี่ร้อย นะครับ tec1 นะฮะ ปี สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ โช้คสปริงสีแดงนะครับ ถ้าปี เก้าเก้า นี่โช้คสปริงจะเป็นสีดำนะฮะ ปั๊มอยู่ด้านล่างนะครับ ตามสูตรนะฮะ ต่อไปก็จะลองสตาร์ทดูนะฮะ อันนี้ เครื่องเย็นๆนะฮะ เช้าเลยครับ ไม่ได้สตาร์ทเลยนะฮะ ดูนะฮะ ต่อ คอท่อนะครับ ก็จะสตาร์ทนะครับ เปิดกุญแจนะฮะ สตาร์ทง่ายนะครับ วัดรอบนะฮะ ไมล์วัดรอบใช้ได้หมดนะครับ ปิดนะฮะ เปิดใหม่นะครับ สตาร์ท สตาร์ทง่ายนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับ เปิดไฟนะฮะ เป็นเลี้ยว นะครับ ไฟฉุกเฉินนะฮะ ไฟฉุกเฉิน ครับ ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรก